ซีสไขมันที่บีบออกมาแล้วมันเหม็นๆในลักษณะนี้ครับทำยังไงไม่ให้ขึ้นอีกแล้วก็หายทั้งตัวได้ด้วย เราไปดูวิธีกันเลยครับ ใครที่เป็นซีสในลักษณะนี้เราก็จะเจอปัญหาที่ว่ามันเริ่มจะขึ้นตามที่นู้นที่นี้บางคนเป็นจุดเดียวก็แล้วไป แต่ว่าบางคนเนี่ยเริ่มจะขึ้นทั้งตัวเลยครับ เวลาเราบีบมันน่ะมันก็จะมีสีขาวๆย้วยๆออกมาเนี่ยมันจะเหม็นเหมือนกลิ่นถุงเท้าที่ไม่ได้ซักมาหลายวันเลย วิธีที่ผมได้ลองมาแล้วนะครับประมาณ 5-10 ปีเนี่ยโดยให้คนไข้ลองไปกินกันดูซีสพวกนี้มันยุบลงทั้งตัวเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าแล้วผ่าอีก ให้ไปหาตัวที่ชื่อว่าเลซิตินมากินนะครับเลซิตินเนี่ยกิน 2 เม็ด3 เวลาหลังอาหารลองกินสักเดือนหนึ่งสิ ตัวที่2นะครับให้ไปซื้อตรีผลามากินครับตรีผลาเนี่ยกินคู่กันเลย กิน 2 เม็ด3 เวลาหลังอาหารเหมือนกัน ถ้าเราได้กินคู่กันแล้วเนี่ยซีสเนี่ยมันจะยุบลงไวกว่าที่คิดอีก โรคนี้ใครไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกครับว่ามันน่ารำคาญขนาดไหนมันขึ้นนู่นขึ้นนี่พอไปผ่าแล้วมันก็ขึ้นมาอีก ลองกิน 2 ตัวนี้ดูนะครับ แล้วมันจะยุบลงได้อย่างถาวรเลย โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนนะครับ ลองกินกันดูนะ สวัสดีครับ